บ๊ายบายป้าก่อน กอดคอกอดอกเฉยเลย แล้วของเราอ่ะ
เดี๋ยวขอทางให้รถลงมาหน่อยค่ะ
โอเค อาม่าจับไม่ได้ใช่ ใช่เนี่ยกลับออกมา
ไม่เป็นไรครับยิ้ม
โอเค เดี๋ยวเขาเปิด
อาเจ้าหญิงนี่สีเขียวนะ ผมสีเขียวดีไหมคะ ผมสีเขียวเหรอ
ระบาย
ถึงเมื่อกี้เหรอคะ เหนื่อยนิดนึงนะคะต้องนั่งเรือเข้ามาด้วย
แบบ
เอียงหัวไปมาเพราะชอบ สีชมพูนี่สีชมพูลูก สีชมพู
ป้าดู
ก็ชอบ อ่ะสีม่วงไหมคะอ่ะสีม่วงนี่ สีม่วงอยู่นี่ลูกอันนั้นสีเหลืองอ่ะสีม่วงสีม่วง อ๋อแม่ด้วยลูกแม่
แล้วของป้ามีเมนูของป้า
มี เอาให้ป้าไป
ขอบคุณค่ะ
สีอะไร
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
อันนี้ไม่ได้ลูก
เฮ้ยมีกันผ่านมาเลย
ข้างหัวลูกเดี๋ยวจะร้อนแทน
นี่เพลินหรอกนะไม่ให้แตะหัวเลย
รีบๆเดี๋ยวจะหายเพลินซะก่อน ดอกไม้กล้วยไม้
เล่นอะไรอยู่คะ
เล่นดอกไม้ค่ะบอก
นี้มาที่ห้องพักแล้วนะคะความจริงเนี่ยเราซื้อห้องพักแบบพรีเมียมไว้ Premium Ocean Facing แต่ว่าเขาอัปเกรดให้ห้องหนึ่งเป็นห้องสปา Ocean Facing ก็คือว่า ต่างกันตรงที่หน้าห้องจะมีอ่างจากุซี่ชมวิวด้วย แต่อีกห้องหนึ่งไม่ได้อัปเกรดก็เป็นห้องพรีเมียมปกติห้องนี้คือห้องสปานะคะแล้วเขาก็จะเซตห้องให้เป็นแบบฮันนีมูนด้วย นะคะอันนี้ก็คือเซตเป็นแบบฮันนีมูนก็มีกุหลาบที่หมอนแล้วก็ในห้องน้ำอ่างอาบน้ำก็จะมีกล้วยไม้กับกลีบกุหลาบโรยซึ่งตอนนี้จิ๋วได้ฉีกเละเทะไปแล้วค่ะโอเค นี่นะคะเป็น หัวเตียงมี welcome fruit โต๊ะจริงๆห้องนู้นก็มีเผลอแป๊บเดียวลิงมากินกล้วยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วมาดูน้องพิมฉีกดอกไม้เป็น
กระเป๋าสะพาย
อ่ะป้าบอกเบอร์มาสิ
เลยนะน็อตนึดอะไรนะมันเอาไปแกะดู
พิมพ์ฉีกดอกไม้ฮันนีมูนของอาม่าเละหล่นหมดแล้วนะลูก อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำจะเหมือนกันสองห้องเลยมีอ่าง มีส่วน shower มีทั้งฝักบัวแล้วก็ rain shower นะคะ ตรงนู้นเป็นส่วนแห้งก็เป็นเคาน์เตอร์ มินิบาร์นะคะ ก็จะมีน้ำ complimentary ให้3ขวด นอกนั้นก็เสียตังค์ชากาแฟฟรี น้ำแข็งขอได้ ตู้เสื้อผ้ามีเซฟให้ มีรองเท้าแตะให้หรือเปล่า มีกิโลด้วย มีตู้เซฟด้วยก็บอกว่าของควรจะใส่ตู้เซฟเพราะว่าลิงสามารถเปิดประตูเข้ามาได้ ส่วนหน้าห้องเนี่ยก็จะมีเป็น daybed โต๊ะอาหารโต๊ะแบบนั่งกินข้าวได้ใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ห้องเนี่ยที่บอกว่าเป็นสปา ocean facing นะเพราะว่ามีอ่างจากุซี่ตรงนี้ ส่วนห้องนู้นเป็นแบบพรีเมียมไม่มีอ่าง แต่ข้างในห้องเตียงจะมีสองเตียง แล้วสองห้องนี้คือแยกต่างหากกันนะคะ แต่ว่า เราเป็นพวกเดียวกันเราก็เลยเอาบานเฟียมออกกลายเป็นห้องต่อกันไปเลย อันนี้เป็นส่วนระเบียงของห้องพรีเมียม เวลาเข้าออกต้องล็อกด้วย เพราะว่าลิงสามารถเปิดประตูสไลด์ได้ ห้องนี้นะคะคือห้องพรีเมียม ocean facing ก็คือมันจะมีสองเตียง แล้วก็ ข้างในห้องน้ำอะไรก็เหมือนกันหมดเลย